生。 นิมานिปัญจ च िาปิสมาธยามินมานิปัจสิทธพตานิสมาธิา,านิานนก,นกเอเปิดหนังสือไปหน้าที่สี่ครับข้าขอตั้งสัต์ Yeah. Sí. Sí.